ครับ คลิปนี้ก็พามาชมไก่สีประดู่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นไก่ไซส์เล็ก เสียงขันเพราะนะครับ เสียงขันกังวานกังวานนะครับ เสียงขันดี เป็นไก่พร้อมต่อนะครับ ตัวนี้ ฝึกเชือก ขึ้นค้อนแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ผมฝึกแล้วผมปล่อยไปครั้งหนึ่ง ผมเพิ่งจับนะครับ จับแล้ว มาลงให้พวกท่านได้ชมกันนะครับ สีประดู่นะครับ ไซส์เล็กนะครับ นี่ครับ เดือยก็ประมาณนี้นะครับ เดือยพร้อมต่อนะครับ เดือย นี่นะครับ สวยนะครับตัวนี้ มารอฟังเสียงขันก่อนนะครับ ไก่ปากดำ หงอนสวยนะครับ ตั้งเปิดดีมากนะครับ หูขาวเต็มใบนะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักไอดีไลน์มาได้เลยนะครับ ไอดีไลน์ก็เป็นเบอร์โทรนะครับ ตามที่ลงไว้นะครับ สีประดู่นะครับ เรามารอฟังเสียงขันนะครับ นี่นะครับ เสียงขันก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เสียงเล็กนะครับ เสียงไม่ใหญ่ สนใจก็ทักไอดีไลน์มาได้เลยนะครับ ไอดีไลน์เป็นเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรก็ 0610401614 นะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่ 700 บาทนะครับ